กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งผลักดันกฎหมายเอาผิดผู้ทำลายสิ่งแวดล้อมทางทะเล จากบทเรียนกรณีน้ำมันรั่วกลางทะเลระยองค่ะ พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เปิดประชุมเสริมสร้างเครือข่ายภาคีบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รับมือปัญหาทางทะเลและชายฝั่งที่เสื่อมโทรม ที่ทุกฝ่ายต้องเร่งแก้การกัดเซาะชายฝั่งในจังหวัดริมฝั่งทะเลขณะที่นายชลธิศ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ระบุว่าพื้นที่ชายฝั่งทะเล 200 ล้านไร่ และบนบก 6 ล้านไร่ ที่ผ่านมาไม่มีกฎหมายเอาผิดผู้ทำลายสิ่งแวดล้อม อย่างล่าสุดกรณีน้ำมันรั่วกลางทะเลระยอง กลับเอาผิดไม่ได้ มีแต่การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ ตอนนี้จึงเร่งผลักดันร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เข้าสู่การพิจารณาสภานิติบัญญัติแห่งชาติวาระ 2 ในเดือนหน้า สาระสำคัญจะดูแลทรัพยากรทางทะเลทั้งหมด และตั้งคณะกรรมการกลางระดับประเทศ พิจารณาโทษของผู้ที่ก่อความเสียหาย และให้จ่ายค่าปรับด้วย